สวัสดีค่ะ กระเทยเฒ่ามาเมาส์กันยามสายวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะ นอกจากบ้าหวยแล้วเรามาคุยกันเรื่องสุขภาพกันดีกว่า เช้าเช้าเวลาตื่นขึ้นมาคุณฉันน่ะ สิ่งที่ฉันขาดไม่ได้คือน้ำมะนาวและมะ มะกรูด บางทีถ้ามันมะนาวแพงก็กินแต่มะกรูด คือสองอย่างเนี้ยฉันก็กินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็ช่วยลดความดงความดันล้างไขมันในเส้นเลือดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฉันว่ามัน ไอไอวิตามินมันคงก็คงต้องมีแหละ แล้วถ้าเกิดว่าผมสมมุติว่าคันหัวอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ผ่ามะกรูดครึ่งหนึ่งเงี้ย แล้วฉันก็มาพอกผมพอกพอกหนังหัวให้มันแบบลดอาการคัน เออ มันก็ช่วยได้ ประ ประโยชน์มันมีเยอะแยะค่ะคุณมะกรูดมะนาวเนี่ยมันเป็นสมุนไพรบ้านๆเรา แต่มะนาวหน้าแล้งคุณขามันแพง แต่โชคดีที่ว่าฉันก็มี คือข้างบ้านเขาปลูกมะนาวไว้ไง คือมันขึ้นเองหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ เขาไม่กินเขาให้ฉันเด็ดกินเนี่ย ลูกบะเรมเร่ง ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้ว มันเริ่มแล้ง มันก็จะเริ่มหมดแล้ว ก็เก็บกินจะหมดต้นแล้ว ก็ไปซื้อตลาดก็แพงอยู่นะช่วงนี้ จานหนึ่งสิบบาทได้ห้าลูกก็ตกลูกละสองบาท ก็มาฝากคลิปกันนะคะ คือถ้าคุณที่กินใหม่ๆมันจะเปรี้ยวใช่ไหมก็ผสมน้ำผึ้ง แต่ฉันน่ะขี้ฉันน้ำผึ้งมันหมด ฉันขี้เกียจซื้อแล้วฉันก็กินแบบเพลนๆไปเลยค่ะ ผสมน้ำอุ่นกินทุกเช้าทุกเช้า อืม ก็ดี ก็ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากจะกินยาเยอะ เพราะว่าไงคุณกินยาเยอะก็จะเป็นไตพังอะไรอีก ก็พยายามลดยานะคะ ก็ฝากคลิปขำๆไว้แค่นี้นะคะ สมุนไพรใกล้ตัว บางครั้งอ่ะเรากินประเทศไทยเราโชคดีมีพืชผักสมุนไพรเยอะแยะ เราก็กินของพวกนี้แหละค่ะ อย่าไปกินพวกยานู่นนี่นั่นแบบวิตามงวิตามินอะไรเยอะมันไตมันทำงานหนัก อันนี้ก็ไม่รู้นะ บางคนก็ก็ไม่สะดวก เขาก็ซื้อวิตามินมากิน มันก็กินได้คุณ แต่ แต่ถามว่าถ้ามันกินติดติดกันมันมากก็ไม่ดีทุกอย่างอ่ะ มันต้องให้พอดีอ่ะเนาะ ก็ฝากกันแค่นี้แหละค่ะ คลิปขำๆกระเทยเฒ่าเมาท์มอยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ยังไงก็ถ้ากินแล้วดีมีประโยชน์ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะคะ สวัสดีค่ะ